สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่กิจกรรม โอ พี พี ออนไลน์ครับ โอ พี พี รูปแบบใหม่ครับที่เราจะมาร่วมเปิดโอกาสทางธุรกิจสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ ผ่านรูปแบบออนไลน์ครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันครับว่า Polyherb คือใครเราดีเด่นโดดเด่นและแตกต่างอย่างไร รวมไปถึงนวัตกรรมสินค้าครับที่เรามีความดีเด่นโดดเด่นนะครับพร้อมที่จะส่งมอบสุขภาพที่ดี ส่งมอบรายได้ที่มั่นคง และพร้อมที่จะส่งต่อความสุขสู่ทุกคน ให้ทุกท่านครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Polyherb ของเราครับ บริษัท Polyherb Network จำกัดครับก่อตั้งขึ้นโดยคุณทองเปลวสิริพรพิทักษ์นักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จ และเชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมเวชภัณฑ์ยาและอาหารเสริมมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี ภายใต้วิสัยทัศน์ที่อยากจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีงานทำบนพื้นฐานแห่งความมั่นคงและยั่งยืนนะครับผ่านรากฐานที่มั่นคงของบริษัทมิลลิเมตรจำกัด ที่รับรองมาตรฐานในระดับสากล รวมไปถึงเครื่องจักรที่ทันสมัยมูลค่ารวมกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท สู่บริษัท Polyherb Network จำกัด ภายใต้การบริหารงานโดยท่านดรสุภัตราแปงกริยา ที่นำจุดร่วมระหว่างเทคโนโลยีและสมุนไพรสู่ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่พร้อมดูแลสุขภาพทุกท่าน ที่รับการรับรองในระดับสากล ได้รับการยอมรับทั้งในและต่างประเทศ ออฟฟิศของบริษัท Polyherb Network จำกัดครับ ตั้งอยู่ที่รามอินทรา ห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆ และในอนาคตครับจะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านนะครับ ยิ่งเพิ่มความสะดวกสบายให้กับนักธุรกิจมากยิ่งขึ้น สำนักงานของเราครับประกอบด้วยกัน สาม ชั้นนะครับ เริ่มต้นกันที่ชั้น หนึ่งครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่ครับคอยบริการทุกท่านนะครับ รวมไปถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับในการทำงานของท่านได้เป็นอย่างดี ขยับขึ้นมาที่ชั้น สอง ครับ เรามีห้องประชุมขนาดกลางครับที่สามารถรองรับการจัดงานนะครับต่างๆของบริษัทได้ รวมไปถึงอาคารสำนักงานใหญ่แห่งนี้ครับ มีห้องประชุมขนาดใหญ่ครับที่สามารถรองรับคนได้ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ท่าน เรียกได้ว่าอาคารหลังนี้ครบครันครบถ้วนในการทำธุรกิจ และอำนวยความสะดวกให้ทุกท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ Polyherb Network จำกัดนะครับมีโรงงานการผลิตครับที่เป็นมาตรฐานเดียวกับเวชภัณฑ์ยานะครับซึ่งเฟสแรกของเราครับอยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ก่อนที่จะขยายเฟสที่สองครับที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย ซึ่งโรงงานการผลิตของเราครับได้รับการรับรองมาตรฐานนะครับรวมไปถึงได้รับรางวัลการันตีคุณภาพต่างๆ มากมาย ทั้งในและต่างประเทศนะครับรวมไปถึงได้รับการรับรองและได้รับรางวัลจากทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนั้นครับเรามีนักคิดนะครับนักวิจัยและเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญ ที่คอยพัฒนาครับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของ Polyherb อยู่เสมอนะครับให้เท่าทันต่อกระแสของการดูแลสุขภาพ รวมไปถึงครับเรามีทีมงานนะครับที่คอยค้นหางานวิจัยครับค้นหาผลิตภัณฑ์นะครับและส่วนผสมใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของ Polyherb นั้นนะครับตอบโจทย์การดูแลสุขภาพนะครับทุกองค์ประกอบในร่างกายครับ แน่นอนครับบริษัท Polyherb Network จำกัดของเราครับได้ทำการคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นและแตกต่าง ผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เป็นนวัตกรรมเพื่อการดูแลสุขภาพ ภายใต้แนวคิด ป้องกัน ซ่อม เสริม สร้าง ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรม Herb Gel Nutrition นวัตกรรมมิลลิแคป นวัตกรรมสารสกัดจากสมุนไพร ให้ได้จุดร่วมระหว่างธรรมชาติและเทคโนโลยี ที่พร้อมเข้าดูแลสุขภาพของทุกท่าน ด้วยนวัตกรรมสุขภาพที่ทันสมัย และตรงจุดกับการดูแลสุขภาพครับ บริษัท Polyherb Network ครับบริหารงานโดยท่านดรสุภัตราแปงกริยา นักบริหารรุ่นใหม่ ที่มีความเชี่ยวชาญ มีแนวคิดทันสมัย ด้วยประสบการณ์การบริหารงานหนึ่งในผู้บริหารบริษัทมิลลิเมตรจำกัดจนประสบความสำเร็จ เล็งเห็นถึงความสำคัญของคุณค่าสมุนไพรที่สามารถนำมาสร้างนวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และส่งเสริมการสร้างสังคมแห่งความสุข เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมทางด้านสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพื่อสุขภาพจากสมุนไพร ให้ได้ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง พร้อมส่งมอบสุขภาพที่ดีสู่สังคม ด้วยความตั้งใจที่ว่าความสุขส่งต่อยิ่งให้ยิ่งได้ บริษัท Polyherb Network จำกัดบริหารงานแบบมืออาชีพ โดยเน้นเรื่องของความมั่นคงและยั่งยืน ด้วยทุนจดทะเบียนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นเครื่องการันตีถึงความมั่นคงของบริษัท รวมไปถึงเราจดทะเบียนนะครับถูกต้องตามสคบธุรกิจขายตรง และสคบธุรกิจออนไลน์ อีกทั้งครับเรายังเป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาคม ที ดี เอส เอ หรือสมาคมการขายตรงไทย ที่บริษัทสมาชิกจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบและจรรยาบรรณอย่างเคร่งครัด เพราะฉะนั้นครับทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่านอกจากบริษัท Polyherb Network จำกัดจะมีความมั่นคงแล้วนะครับเรายังปฏิบัติตามกฎระเบียบและจรรยาบรรณบนพื้นฐานของการมีธรรมาภิบาลในการทำธุรกิจครับแน่นอนครับแผนธุรกิจของบริษัท Polyherb ต้องทำง่ายไม่ซับซ้อน เพื่อทุกท่านครับสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับรวมไปถึงครับนั่นก็คือต้องคุ้มค่าต่อการทำธุรกิจทางทางด้านสุขภาพครับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ความมั่นคงทางด้านอาชีพนะครับรางวัลชีวิตต่างๆ เช่นทริปท่องเที่ยวประจำปีทั้งในและต่างประเทศครับรางวัลเกียรติยศแห่งความสำเร็จเสื้อสูทคลับเงินล้านเสื้อสูทคลับเงินแสนเข็มเกียรติยศประจำตำแหน่งนะครับนอกจากนั้นครับธุรกิจของ Polyherb นะครับต้องเป็นธุรกิจแห่งการแบ่งปันเมื่อท่านสำเร็จแล้วนะครับเราก็จะมาร่วมมือกันครับแบ่งปันความสำเร็จขับเคลื่อนองค์กรขับเคลื่อนทีมงานนะครับสู่ความสำเร็จไปพร้อมกันอย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ บริษัท Polyherb Network จำกัดครับก้าวสู่อนาคตบนพื้นฐานแห่งความมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของผู้บริหารครับที่ได้ลงทุนกว่า สามพัน ล้านบาท บนพื้นที่กว่า สองพันห้าร้อย ไร่ณอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายที่ได้รวบรวมดินที่ดี น้ำที่ดีครับ พันไม้ที่ดี แอ่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์นะครับ พร้อมทั้งป่าเบญจพรรณ ณ คุ้มแสนสุข อีกทั้งนะครับ เก้า โปรเจกต์แห่งอนาคต เช่น โรงงานเวชภัณฑ์ยาแผนปัจจุบันและแผนโบราณ โรงงานสกัดสมุนไพร ศูนย์การแพทย์แบบครบวงจร Wellness Healthcare โครงการอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัย โรงเรียนนานาชาติ ศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้าขนาดใหญ่ ออฟฟิศสำนักงานใหญ่ Complex Center และสวนสนุก เพื่อรองรับการขยายตัวของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี นะครับที่เชื่อมต่อกันด้วยถนนสาย อาร์ สาม เอ ครับซึ่งถนนเส้นนี้นะครับได้ตัดผ่านคุ้มแสนสุขของเราเพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้ครับว่า Polyherb จะก้าวไปไกลกว่า และประสบความสำเร็จได้ไกลกว่าอย่างแน่นอนครับ และหนึ่งสิ่งสำคัญครับที่จะทำให้การทำธุรกิจประสบความสำเร็จนั่นคือการมีผลิตภัณฑ์ที่ดีโดดเด่นและแตกต่าง Polyherb ครับเราได้รวบรวมนวัตกรรมนะครับที่ทันสมัยพร้อมทั้งสารสกัดวัตถุดิบที่ดีนะครับแต่หนึ่งวิทยากรครับที่จะมาบอกกับทุกท่านว่าผลิตภัณฑ์ของ Polyherb นวัตกรรมของเราดีเด่นโดดเด่นและแตกต่างกว่าท้องตลาดอย่างไร วิทยากรท่านนี้ครับท่านจบปริญญาตรีนะครับด้านเคมี ปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจครับอีกทั้งยังได้รับการรับรองครับเป็นเภสัชกรแพทย์แผนไทยขอเชิญทุกท่านพบกับเภสัชกรแพทย์แผนไทยเจียรนัยธนกิจครับ
สวัสดีค่ะ เพราะผลิตภัณฑ์ที่ดีคือคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ดิฉันเจียรนัยธนกิจในนามของฝ่ายผลิตภัณฑ์ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ Polyherb Network ทุกๆ ผลิตภัณฑ์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีความโดดเด่น ดีเด่น แตกต่างด้วยนวัตกรรม สาม นวัตกรรมได้แก่ นวัตกรรม Herb Gel Nutrition นวัตกรรม Millicap และนวัตกรรมสารสกัดจากสมุนไพร ซึ่งนวัตกรรม Herb Gel Nutrition คือนวัตกรรมการนำพาสารสำคัญเข้าสู่ร่างกายในรูปแบบเจล โดยการนำพาของโมเลกุลโพลีแซคคาไรด์จากกัวกัมและแซนแทนกัมมาผสมผสานกันให้อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบเจล ซึ่งสุดยอดนวัตกรรมนี้ช่วยให้สารสำคัญดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ภายใน สามถึงสิบห้า นาที เพราะว่าสารสำคัญมีโมเลกุลเล็ก ไม่ต้องเขย่า ไม่ตกตะกอน พกพาง่าย สะดวก อร่อย ฉีกซองทานได้เลย ไม่ต้องดื่มน้ำตาม เป็นการช่วยให้เรารับประทานได้ง่าย ความเข้มข้นของสารสำคัญเท่ากันทุกๆซอง ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของนวัตกรรมเจล ได้แก่ผลิตภัณฑ์ เค อาร์ เอ็น ผลิตภัณฑ์ เอฟ ยู ดี ผลิตภัณฑ์ เอช เอช ผลิตภัณฑ์ ซี แอล เอ็ม และผลิตภัณฑ์ ดับเบิลยู บี ค่ะ และเทคโนโลยีมิลลิแคป นวัตกรรมเพื่อการปกป้องและนำพาสารสำคัญเข้าสู่ร่างกาย ในรูปแบบของของเหลวในแคปซูลแข็งชนิดพิเศษ หนึ่งเดียวในประเทศไทย เทคโนโลยีนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส ทำให้สารสำคัญที่อยู่ในมิลลิแคปคงประสิทธิภาพของสารสำคัญไว้ได้อย่างสูงสุด เก็บกลิ่นได้ดีจึงทำให้รับประทานได้ง่าย ป้องกันอากาศ ความชื้นไม่ให้เข้าทำลายสารสำคัญที่อยู่ในมิลลิแคป แตกตัวได้ดีเมื่อนำไปรับประทาน และดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในกลุ่มมิลลิแคปได้แก่ผลิตภัณฑ์ ซี เอช แอล ผลิตภัณฑ์ ซีต้า ผลิตภัณฑ์ เอ เอส เอ็กซ์ และผลิตภัณฑ์ Joy Plus และนวัตกรรมสารสกัดจากสมุนไพร เพื่อให้ได้สารสำคัญที่ดีกว่า เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาในการสกัด เพื่อนำมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตยาแผนโบราณ และผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อีกทั้งหมวดเครื่องสำอาง ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในกลุ่มยาแผนโบราณ ได้แก่ผลิตภัณฑ์เทียนสุย ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณ เนตรนาคราช ผลิตภัณฑ์โพเซียมครีม และผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม ไอเฮิร์บ ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้แก่คอลลาโนเจนพลัสผลิตภัณฑ์โมเนเซ่เบอร์รี่และผลิตภัณฑ์ในหมวดเครื่องสำอางได้แก่ยาสีฟันโมเนเซ่อโลวาเจลและเดสการาเจลผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเพราะผลิตภัณฑ์ที่ดีคือคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า